สวัสดีครับผมพบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับวันนี้พาทุกท่านมาเที่ยวแล้วก็มาดูบรรยากาศสวยๆที่ร้านคาเฟ่ร้านอาหารร้านเครื่องดื่มร้านกาแฟบรรยากาศกลางทุ่งนานะครับชื่อร้านรุ่งอรุณคอฟฟี่วิวซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลป่าตึงอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายทางไปน้ำพุป่าตึงเป็นบ่อน้ำร้อนป่าตึงนะครับผมเส้นนี้แหละจะเป็นอีกเส้นหนึ่งของเส้นท่องเที่ยวนะฮะ ของอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายระหว่างอำเภอเมืองเนี่ยไปอำเภอแม่สายเนี่ยสามารถแวะพักรถหรือแวะเที่ยวก่อนนะฮะที่นี่เนี่ยทางมาอาจจะเป็นทางลูกรังหน่อยก็แต่ก็เดินทางได้นะทั้งรถยนต์ทั้งรถมอเตอร์ไซค์ทั้งรถมาได้ทั้งทุกยานพาหนะเลยนะครับผมจุดเด่นก็คือเขาจะจัด จุดถ่ายรูปไว้เยอะมากที่ถ่ายรูปเขาเยอะมากเลยนะฮะ น่าจะเป็นร้อยๆจุดแหละแล้วก็ไอเดียเขาสร้างสรรค์ดีนะเจ้าของยังเป็นคนหนุ่มไฟแรงแล้วก็มีพลังฟังจากชื่อเห็นไหมรุ่งอรุณนะฮะคือมีพลังนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราเดินดูบรรยากาศข้างในแล้วก็สั่งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มมาเสพชิลๆช้าๆกันที่อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายในวันนี้นะครับผม
ขออนุญาตสแกนนะคะ โอเคค่ะ
มีอะไรน่ากินบ้างที่นี่แนะนำ
ต้องลองไปดูค่ะ <chuckles>
เยอะใช่ไหมกาแฟก็มีเนาะ
ใช่ค่ะค่ะ
อาหารก็มี
มีค่ะ
โอเควันนี้ก็ทำสวยเนาะ
สวยค่ะสวยข้างในสวยกว่านี้นะคะ
รุ่งอรุณ
<chuckles>
ข้างในสวยกว่านี้อีกใช่ไหม เดี๋ยวไปดูกันอันนี้ต้นหนวดฤาษีเนาะ เอ๊ะมันเปียกไหมเนี่ยพี่เดินได้ไหม
ที่วิ่งไปได้ค่ะ
ต้องวิ่งอย่างเดียวใช่ไหม
ตรงกลาง
อึ๊บอ่ะวิ่งมาแล้ว รุ่งอรุณคอฟฟี่วิว โอ้โหก็ทำอลังการ <laughs> มากโอ้จุดถ่ายรูปเยอะมากนะ หญ้า เม็กซิกันแล้วก็ซุ้มนั่งต่างๆนั่นจะเป็นตัว อาคารนะ อันนี้จะเป็นไม้ไผ่ที่ทำเป็นรูปดาวเขาติดไฟด้วยนะกลางคืนน่าจะสวยนะฮะแล้วก็ทางเดินเขาจุดถ่ายรูปค่อนข้างเยอะแล้วกำลังปรับปรุงอีกเรื่อยๆอันนั้นจะเป็นทางที่เราเดินมานะฮะแล้วก็ซุ้มนั่งที่เป็นร่มสีขาวๆอยู่ แล้วก็มีแม่น้ำเขาเรียกเขาทำน้ำไหลผ่านด้วย แล้วตรงนี้เนี่ยจะเป็นรุ่งอรุณคอฟฟี่วิวเป็นทางเดินเข้าไปเพื่อสั่งเป็นบาร์สั่งอาหารนะครับ ไม้ไผ่นะตรงนี้ที่เป็นระเบียง รุ่งอรุณคอฟฟี่วิว แล้ว อันนี้จะเป็นที่นั่งเห็นไหม เป็นร่มสีขาวๆอยู่อ่ะ เขาทำดีไอเดียเก๋เนี่ยพอเดินเข้ามาข้างในเรื่อยๆเนี่ยจะเป็น รูปหมี <laughs> ตุ๊กตา สวยดี เอาไว้ให้ถ่ายรูปกันนะครับ สวัสดีครับ โอ้น้องๆน่ารักมากเลย <laughs> มีอะไรกินบ้างเป็นอาหารหรือเป็นกาแฟครับ
มีทั้งอาหารทั้งกาแฟเลยค่ะ
อ๋ออย่าไปนั่งอย่ามีเมนูให้ใช่ไหมหรือว่าสั่งตรงนี้
ใช่ค่ะ สั่งด้านหน้านี้ก็ได้นะคะ
อ๋อได้ได้
เขียนนี่เลย
เอสเปรสโซ่ร้อน50อเมริกาโน่60คาลาเต้น้ำผึ้งมะนาวเดี๋ยวพี่กินข้าวก่อนดีกว่า เอา ข้าว มีข้าวไข่เจียวรากชูไหม
ลากชู
รากชูเปิดอันนี้เปิดได้นานยังถึงเดือนครับเนี่ย
อ่ ยังครับประมาณ2 อาทิตย์กว่าครับ
อืม
แต่ว่ายังไม่เปิดเป็นทางการนะฮะที่นี่จะเปิดเป็นทางการก็น่าจะเดือนนี้ไม่เกินวันที่25
ก็คือ อ๋ออันนี้ยังไม่มีวิธีเปิดอะไรเนาะ
ครับผม
อืมโอ้เก่งมากเลยคิดยังไงมาเปิดร้านกาแฟอย่างงี้ครับ
ไม่เกิน ก็คือใจมันรักใจมันชอบครับ
ใช่ไหม
ครับผมแล้วก็เราไม่ทิ้งรุ่นน้องคือรุ่นน้องบางคน
อ๋อ
เขาอยู่กับเรานานแล้วเนาะ
ครับ
ถ้าเรามีร้านกาแฟรุ่นน้องก็จะได้มีงานทำครับ
อ๋อ กาแฟต้องยกให้อาข่าเลยเป็นอาข่าไหมครับ
อาขาครับ
เออต้องยกให้เลยเก่งมากทุกดอยทุกที่เลยทำอร่อยมาก <chuckles> เก่งอันนี้ชวนชมจากใจนะผมไปรีวิวร้านกาแฟบ่อยมาก
ครับขอบคุณครับ ครับอันนี้ก็คือยังไม่ได้เปิดเป็นทางการก็เพราะหนึ่งยังมีกล้องวงจรที่ยังไม่ได้ติดตั้งนะฮะแล้วก็สองยังไม่ได้ปล่อยปลาครับ
อา ครับ อ๋อ
อ่าสามก็อะไรยังไม่ได้ติดป้ายข้างหน้าเลยครับเพราะว่า เรากลัวว่าถ้าไปติดป้ายแล้ว คือกว่าลูกค้าจะเข้ามาแล้วเรารองรับไม่ไหว
ไม่ไหว
คือเราจะตอนนี้เราฝึกให้พนักงานคล่องนิดหนึ่ง
อ๋อฝึกให้คล่องก่อน
อืม ครับผมถึงจะเปิด
แต่จะมีพิธีเปิดทางการ
ครับผม
ก็จะเป็นสมบูรณ์แบบเลย
ครับ
ถ้ามาที่นี่เนี่ยที่คิดไหมเมนูที่เด่นๆเลยที่จะให้ลูกค้าได้มีความสุขกับเมนูนั้นคืออะไรครับ
ผมก็ยังไม่ทราบต้องถามเชฟอีกทีหนึ่งครับแต่ว่าเราจะมีอาหารชนเผ่าเหมือนกันครับ
อา อ๋อ
ชนเผ่าทุกเมนูครับ
ครับ
แล้วก็กลางคืนวันข้างหน้าถ้าเปิดตัวแล้วเราจะมี
ครับ
อาหารกลางคืนนะครับจะมีช่วงเย็นแล้วก็มีเครื่องดื่มด้วยนะครับ
มีเครื่องดื่มด้วยเป็นดริงก์
ครับผม ครับผมวันข้างหน้าเราจะเปลี่ยนเป็น2กะครับ
อา
ช่วงเช้าก็จะเป็นกาแฟแล้วก็อาหารชนเผ่ากินเล่นๆนะครับ
อา ครับผม
แล้วช่วงเย็นก็จะมีอาหารหลักเลยแล้วก็จะมีเครื่องดื่มมีดนตรีครับ
อืม โอ๊ยเก่งจัง <chuckles> อย่าต้องมากลางคืนอีกนะเนี่ย <chuckles> เออ
ครับ ครับแล้วอีกหน่อยก็คือที่นั่นผมจะสร้างเป็นรีสอร์ทไปนะฮะ
อ๋อเป็น resort อันนี้ของน้องหมดเลยใช่ไหมครับ
อีกหน่อย คนน้องครับ
อ๋อหนูซื้อหมดแล้วนะ
ครับผมจะสร้างเป็นรีสอร์ทไปแล้วจะตรงนี้ก็ จะสร้างเป็นสระว่ายน้ำ
อืมเอาเป็น complex เลยเนาะ
ครับผม
โอ๊ยเก่งตรงไหนสวยสุดเนี่ยตรงไหนวิวสวยสุดครับ
อ่า ผมคิดว่าสวยทุกจุดนะฮะ
ทุกจุด <chuckles>
จนชี้จุดไม่ได้ว่าจุดไหนสวยครับ
น้ำตกเราทำเอง
ครับผมทำเองครับ
ดาวก็ทำเองหมดเลยอ๋อไอเดียดีนะเนี่ยมี
ทำเองครับ
อะไรนักครีเอทิฟมาช่วยคิดอะไรไหมครับ
ไม่ครับทำคนเดียวครับ
ทำคนเดียวอ๋อเก่งมากเลย
ทำคนเดียว ก็ประมาณสัก1 เดือน รอด้านที่นี่จะมีต้องเข้าขึ้นนะฮะประมาณ1 เดือน
อืม
กาแฟนี่เอาร้อนหรือว่าเย็น
เอาร้อนครับผม
อายุ30ครับผมจะเข้า31แล้วครับ
30 เป็นเจ้าของร้านกาแฟขนาดใหญ่มาก
ครับ
เก่งๆแสดงว่าโดยพื้นฐานเราเป็นคนที่มีทุนอยู่แล้วใช่ไหมครับ
มีผู้ใหญ่ช่วยครับผม
อ๋อแล้วชื่ออะไรครับเนี่ยเรียก
ผมชื่อน้องไม้ครับ
น้องไม้นะ
ครับผม
อืมน้องไม้ ต้องบอกว่าไอเดียเขาดีมากเลยนะต้องชื่นชมเลย <laughs> แล้วกาแฟนี่กาแฟของดอยอะไรครับเนี่ย
ดอยแม่สลองเหมือนกันฮะ
อ๋อดอยแม่สลองข้างบนนะเนาะ
ครับผม
อ๋อเราไม่เปิดเราเคยเปิดอยู่ตรงนู้นอยู่แล้ว
ครับผม
แล้วก็ยงมาตรงนี้
ครับ
แต่เคยกินดอยเหินฟ้าอร่อยมาก
ครับ
น่าจะเป็นเครือข่ายเดียวกันเนาะ
เครือข่ายเดียวกันแต่ว่าเป็นพี่น้องด้วยกันแต่ว่ากาแฟคนละที่กันฮะ
อ๋อกาแฟคนละทีกันนะครับอันนี้ก็มานอนเล่นได้
ครับผม ครับ
โอ้พี่ว่ารับนักท่องเที่ยวน่าจะเป็นพันได้สบายเลยเนาะ
ก็น่าจะได้ครับเพราะว่าข้างหน้าผมจะต่อไปอีก
อ๋อ
ที่จอดรถผมก็ต่อไปอีกครับ
โอ้ยเก่งอ่ะเดี๋ยวเอานี่ไอเดียดีนะสุ่ม
ครับ แต่อันนี้ยังไม่พอนะผมสั่งข้าวโพดไว้แล้ว ข้าวโพดคราวที่แล้วสั่งมาไม่พอครับ
เอาประดับมานะ
ต้องเอามาเสริมอีกครับผม
แล้วไปได้พวกคิดนั่นคิดนี่พวกนี้มาจากไหนหรือมันคิด
อันนี้ผมเอามาผสมผสานใส่ครับ
อืม
เอามาด้วยตัวเองเนี่ยแหละเอามาจากจุดท่องเที่ยวแต่ละที่ มันเอามาจากของเขาแต่ว่าไม่ทำเหมือนเขา ครับ
ดัดแปลงเป็นของเรา
ดัดแปลงเป็นของเรา
จุดถ่ายรูปเยอะมาก
ครับผม นะ
ทำไมชื่อรุ่งอรุณอ่ะไหม
พอดี ผู้ใหญ่ที่เขารับไปแล้วแต่เขาอยากได้ชื่อนี้ครับก็เลยเอาชื่อนี้เลย
อ๋อ มันคือการตอนเช้าๆใช่ไหม
ครับก็น่าจะ ท่านเขาชอบครับท่านที่
ท่านก็ชอบ
รับไปอ่ะ
ชื่อเพราะมากเลยชื่อฟังแล้วมีพลังเนาะ
เขาตั้งชื่อรุ่งอรุณครับแต่ผมเติม
เยอะ
Coffee View ไปเลย
อ๋อ
จะได้ชมวิวไปในตัว
เออจริงๆอันนี้ชุดอันนี้ยอม
ทุกทีที่นี่จะเห็นเขานอนๆชัดเลยนะครับช่วงนี้มันหมอกเมฆเยอะหมอกเยอะ
อ๋อ
หมอกบางไว้ครับ
เสียดายจัง <laughs>
ครับอันนี้เป็นเขาจระเข้ครับ
อ๋อนี่เป็นดอยจระเข้เนาะ
ครับที่สามารถขึ้นไปแล้วถ่ายด้านบนลงมาได้หมดเลยนะครับ
ได้ใช่ไหมเออไปดูวิวดีกว่านะเดี๋ยวเรากำลังเดินไปที่บริเวณจุดสูงสุดของร้านกาแฟนะฮะ
ได้ครับ
ตรงนี้จะได้ยินเสียงน้ำตลอดเลยเพราะว่าน้ำมันจะไหลลงมา เดี๋ยวเราจะนั่งกันบริเวณ นี้แหละที่จะเห็นจุดวิวแต่ตรงนี้นั่งไม่น่าจะได้เพราะว่าน้ำมันไหลนะฮะ ถ้าเรายืนตรงจุดสูงสุดของร้านรุ่งอรุณคอฟฟี่วิวนะฮะเราจะเห็นตรงนี้จะเป็นดอยจระเข้นะฮะตรงนี้แล้วก็เป็นทุ่งนา คืออำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายเนี่ยเป็นอำเภอที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์เพราะว่ามีแม่น้ำไหลผ่านถึง2สายก็คือแม่น้ำแม่คำกับแม่น้ำแม่จันทำให้ที่นี่เนี่ยมีเกษตรกรยุคใหม่เกิดขึ้นเยอะมากแล้วก็เป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์นะฮะไม่แปลกใจที่จะทำนาได้ปีละ2ครั้งแล้วก็ถ้าพูดถึงเกษตรเมืองเกษตรจริงๆของจังหวัดเชียงรายก็คืออำเภอแม่จันนี่แหละนะจะมี Younger Farmer ที่ Smart Farmer ทั้งหลายแหละเนี่ยก็อยู่ที่อำเภอแม่จันเพราะว่าอำเภอเนี่ยค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะฮะมีแม่น้ำไหลผ่านแล้วก็ ทำปลูกอะไรก็เกิดก็สวยอ่ะพูดง่ายๆนะและข้างหลังเราก็จะเป็นดอยนางนอนแล้วก็โอเคบรรยากาศก็ดี
เกตเห็นว่ามันเป็นร้านตรงนี้ไงก็เลยหาทางมาเรื่อยๆได้อยู่
เป็นไงหายากไหมพี่
หาไม่น่ายากหรอกแต่ แค่หาไม่เจอ
หาไม่เจอใช่ไหมโอเคไหม
GPS มันพาเราหลง
โอเคไหมสวยไหม
สวยใช้ได้นะนึกถึง มาแล้วนึกถึงดิสนีย์แลนด์โตเกียว
น่านะเห็นไหมบอกแล้วประทับใจ
เออนึกถึงดิส
<laughs> สั่งอะไรไปยัง
ยังไม่ได้สั่งเพิ่งมาถึง
เจ้าของชื่อไม้บริการดีนะเป็นน้องไม้ยังเด็กอยู่เลย
อ๋อ
ที่กำลังทำความสะอาดอยู่เป็นผู้ชายครับผม
อ๋อ
โอเคอยู่ เขาบริการ
ดีนะ น่ารักดีชอบไอ้ตรงที่เป็นน้ำ
ล้อมรอบ
ล้อมรอบเนี่ย
ไอเดียเขาดีเนาะ
มันน่า พายเรือเล่น
<laughs> ครับตอนนี้เรานั่งอยู่ที่ภายในร้านรุ่งอรุณคอฟฟี่วิวอยู่ที่ตำบลอะไรนะพี่
<laughs> ตำบลป่าตึง
ตำบลป่าตึงอำเภอ
แม่จัน
แม่จันจังหวัด
เชียงรายซิตี้
เชียงรายนะฮะ <laughs> กับเราสองคนนะฮะยูทูบเบอร์จังหวัดเชียงรายนะฮะ <laughs> สายเที่ยวเราแทบจะเก็บร้านกาแฟร้านคาเฟ่ร้านอาหารทุกที่ฮะที่ไหนที่ว่าดีที่ไหนที่ว่าเด็ดเนี่ย VchaiBlog กับที่ดีออนทัวร์ก็จะพากันไปรีวิวไปเที่ยวไปชิมนะครับผมที่นี่เป็นอีกจุดหนึ่งพี่ที่เห็นแล้วยังชอบเลยก็แบบว่าเฮ้ยสวยมากนะยังอยากจะพาลูกพาเมียมา เสพบรรยากาศอย่างนี้เลยนะฮะ <laughs> จริงไหมพี่
ใช่เดี๋ยวจะกลับไปพาครอบครัวมาอีกทีหนึ่ง
จริง นะครับวันนี้เราสั่งอาหารง่ายๆอาหารง่ายไปนะครับก็คือข้าวไข่เจียวรากชูนะไข่เจียวแล้วก็มีกาแฟดำนะครับกาแฟของเขาเนี่ยจากดอยแม่สลอง อำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายนะครับต้องบอกว่า เจ้าของเป็นคนหนุ่มไฟแรงเนี่ยบริการดีมากประทับใจแล้วพาเดินเที่ยวแล้วก็พูดถึงเรื่องราวต่างๆนะครับแค่ชื่อร้านเนี่ยรุ่งอรุณเนี่ยก็บอกว่าที่นี่เนี่ยแฝงด้วยกำลังใจพลังใจนะรุ่งอรุณละเวลามืดเนี่ยเดี๋ยวมันก็เช้าละอะไรประมาณนี้แหละนะครับมากินข้าวกันแล้วก็กาแฟกันที่
ยังไม่ได้ผัดไทยรอผัดไทยก่อน
พี่เท็ดดี้สั่งผัดไทยไปใช่ไหม
ผัดไทยเพิ่งมาที่หลัง
<laughs> นะฮะ
GPS พาหลงทาง
คนที่จะมานะครับผมตั้ง GPS มาได้ทางอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าโอเคอยู่เนาะทางอาจจะไม่ค่อย work แต่ว่าก็มาถึงได้
รถโหลดเตี้ยๆอย่าเสี่ยงนะ ที่โหลดเตี้ยๆเลยนะ
<laughs> มันจะผ่านทุ่งนาผ่านถนนแล้วก็เป็นพื้นที่เกษตรอ่ะเป็นพื้นที่นานะฮะส่วนใหญ่ มาตอนนี้เรานั่งอยู่กับพี่เท็ดดี้นะฮะพี่เท็ดดี้ก็สั่งผัดไทยไปมาละผมก็สั่งข้าวไข่เจียวไปนะฮะเป็น signature ละหลายๆคนเวลาไปเที่ยวไหนก็จะข้าวไข่เจียวนะที่นี่
เหรอ signature ที่นี่คือข้าวไข่เจียวเหรอ
เปล่า signature นะ <laughs> หน้าผมเนี่ยเพราะว่าไปไหนก็ชอบสั่งข้าวไข่เจียวคือมันง่ายสะดวกแล้วก็
อ๋อ
มันต้องจริงๆมันใช้ทักษะเยอะนะข้าวไข่เจียวนะครับ มาลองชิมดูรสชาติเขาเป็นไงบ้างไม่ใช่ไข่เจียวธรรมดานะไข่เจียวรากชู โอเค ซอสมะเขือเทศกับซอสพริกมันจะเข้ากับข้าวไข่เจียวพอดี บรรยากาศในช่วงบ่ายๆนะครับผมกับร้านรุ่งอรุณคอฟฟี่วิวอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายกับกาแฟคู่ใจเรา1แก้วนะฮะ หอมกาแฟมาก ชื่นใจน่าจะเป็นคั่วกลางนะฮะหลังจากที่ดมดูแล้ว กาแฟชอบซุ้มที่เป็นเห็นไหมหญ้าคาตรงนี้มากเลยมันได้บรรยากาศดีมันได้บรรยากาศของความเป็นลูกทุ่งนะครับรุ่งอรุณตอนเช้าๆก็สดใส สดชื่นแล้วก็งดงามเติมพลังกับกาแฟ1แก้ว ไม่ขมมากกำลังดีไม่ขมมากนะ กำลังดีเลย ตรงนี้ถ้ามานั่งโอเคเนาะตรงนี้เนาะ <chuckles> เห็นวิวทุ่งนาสุดลูกหูลูกตานะฮะทุ่งนาที่อำเภอแม่จัน มาเดินเฮ้ยตรงนี้ก็สวยอยากให้ดูตรงนี้นี่ๆๆๆเห็นไหมที่นั่งเล่น เห็นไหม ที่นอนเล่นน่ะถ่ายรูปอะนอนตรงเนี้ยที่เป็นตาข่ายนะครับเป็นเขากำลังนิยมเลยตาข่าย มีความสุขจังกับร้านนี้มันได้รับความสุขแบบ อัตโนมัติรู้สึกว่าโอเคเห็นความใส่ใจในเล็กๆน้อยๆของทุกอย่างแล้วก็เห็นความสุขที่ดื่มได้ในถ้วยกาแฟนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ในมุมมองผมนะชนชาติชาติพันธุ์ที่ทำกาแฟได้อร่อยที่สุดแล้วก็เชี่ยวชาญที่สุดก็คือชาติพันธุ์อาข่านี่แหละนะครับทุกดอยเลยไม่ว่าจะเป็นดอยแม่สลองดอยช้างดอยผาหมีดอยผาฮีเนี่ยชนเผ่าอาข่าเนี่ยจะทำกาแฟได้อร่อยมากๆนะครับ คือติดใจเลย สั่งอะไรไปนะฮะ
สั่งโกโก้ค่ะ
ก็อันเป็นไงบ้างรสชาติเป็นไงบ้างครับ
อร่อยค่ะ หอมอร่อย
อร่อยใช่ไหมหนูมาที่นี่บ่อยไหมเนี่ย
อืมเพิ่งมาครั้งแรกเลยค่ะ
ประทับใจไหม
ประทับใจ
ชอบตรงไหนที่สุดตรงไหนถ่ายรูปสวย
อืมยังเดินไม่ทั่วเลย
เดินไปทุกคนที่แม่จันนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณนะครับ อยากเปิดร้านกาแฟต้องทำยังไงบ้างน้องไหมดี
ก็ใจต้องรักครับผม
ใจต้องรัก
ครับผม
รักกาแฟเหรอ
รักกาแฟด้วยสิ่งเราที่ผมมาตรงนี้เนี่ยผมเปิดร้าน เพื่อปูพื้นฐานให้พี่น้องตัวเองมีการงานทำครับผม
อ๋อเรามีพี่น้องเยอะไหม
ผมมีพี่น้อง8คนครับ
โอ้
ครับผม
ทุกคนมีกิจการของตัวเองหมดเลยไหม
ทุกคนมีครับแต่ว่าคนที่ไม่มีผมก็ให้หลานๆมาทำงานตรงนี้ครับ
อืม
อ๋อน้องๆที่ทำงานนี่คือหลานๆทั้งนั้นเลยใช่ไหม
ครับบางคนก็เป็นน้องผมหลานผมแล้วก็มีรุ่นน้องเก่าครับผม
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ ต้อง
ออกเที่ยวกันมา
ครับ
เวลาเจอปัญหาแล้วทำไงถึงจะผ่านไปได้ครับ
ก็ต้องสู้ต่อไปครับเราต้องสู้ขุดเนินจิตใจของเราต้องสู้ครับผม
นะ เคยท้อบ้างไหม
อย่าไปท้อ
ไม่ท้อ
ไม่ต้องท้อครับผม ท้อแล้วไม่มีอะไรแก้ให้เราสำเร็จได้นอกจากใจเราจะสู้อย่างเดียว
อืม เคยท้อจนร้องไห้จนลุกไม่ไหวมีบ้างไหม
อันนั้นคือบางทีเราเหนื่อยล้าเกินไป
อืม อืม
เราสะสมกับตัวเองว่าทำไมเราต้องทำเพื่อใคร
อืม อืม
เคยคิดนะครับเคยคิดบางทีเหนื่อยล้าจนไม่ได้หยุด
อืม ครับ
ภาระเข้ามาทุกอย่างแต่ว่าเราก็ต้องสู้ครับสุดท้ายเราต้องสู้มีผู้ใหญ่เขาปลอบใจครับผมสวัสดีนะครับผมรุ่งอรุณคอฟฟี่วิวของเราเนี่ยกำลังจะเปิดเป็นทางการ
อืม อ๋อครับ
ไม่เกินวันที่ 25 นี้นะครับ ไม่เกินวันที่ 25 นี้เราจะเปิดเป็นอย่างเป็นทางการนะครับผมขอให้นักท่องเที่ยวทุกคนเรามาสัมผัสบรรยากาศที่นี่นะครับ ขอบคุณครับ